แว่นมากันซีนเลย
แว้นมากันสิ <laughs> สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ
เหมือนความตั้งใจของแม่ปุ้มนะคะที่จะทำนางงามให้กับแฟนได้ดูแล้วก็ต้องเป็นนางงามที่มีคุณภาพและผ่านการเพาะบ่ม
ก็คืออ่า พันร้อยลูกปัดมโนรานะครับของอ่าพี่เจเรนะครับอันนี้ก็คืออยู่ในกลุ่มของก้าวเดินตามพ่อ
ด้วยไปเรียนรู้นะครับมีอะไรบ้างและ
ขายของเราก็คืออ่าตลาด
ชมเอ่ยชมงามอารามแท้ และตะลึงได้เจอ ครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร พันผูกใจไม่ร้างรา น้ำคำลือเลืองไปทั่วทั้งเมืองนานมาชมว่าวิไล งามตาดังเทพธิดา องค์หนึ่ง มาเห็น เต็มตา ลอยพา รำพึง ติดตรึงชวนให้ขึ้นหนึ่งอาจิน
กาญจนบุรีนะครับ
เห็นเพียงนิด่เดียว
จังหวัดกระบี นะครับ
ให้สามเสียววิญญาณ
จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ
ได้ชม ชมหน้าดังหยาดฟ้า
สวัสดีครับ จังหวัดบึงกาฬนี่แว่นโดดเด่นตั้งแต่เช้าแล้วนะครับ
มา ดิน โส ภา
ที่ไล่ชาแล้ว <laughs> แว่นมากันเสีย
ท่าทาง ดูช่างสมา งามสิ่ง คำที่ยินยังน้อยไป
คนนะครับท่านนายอำเภอป่าบอนนะครับและก็คณะกองประกวดนางสาวไทยทุกท่านนะครับอ่ากับผมร้อยตำรวจตรีอำพลแก้วโมสิกนะครับหรือว่าจ่าพลนะครับเรียกง่ายๆสั้นๆนะครับ
ได้มีโอกาสที่ได้มา เขาเรียก ประกอบภารกิจนะครับ
ได้ภาพที่สวยงามนะคะ แล้วก็ใช้เวลาให้กระชับมากที่สุดนะคะ ส่วนหลังจากนี้ใครยังอยากจะตามพวกเราไป
สวัสดีครับ
ชื่นชมความสวยงามของน้องๆผู้เข้าประกวดนะคะ เดี๋ยวเราจะไป
นะครับ ใช่ครับวันนี้คือบอลครับ
เดี๋ยวเราจะไปทำกิจกรรมไปถ่ายรูปไป ยืนชมยืนเชียร์ได้
ผู้ยากจนนะครับ
ได้ครับได้ครับเมื่อกี้ฝากแม่ปุ้ยไปแล้วประมาณสี่ห้ากระถาง
กิจกรรมแรกเท่านั้นเองนะครับที่ลงมาพื้นที่พัทลุงแล้วก็รู้สึกประทับใจเป็นอย่างยิ่งทีเดียวนะครับในนามของ จังหวัดพัทลุง
เดี๋ยวใครชอบตัวนี้ สวย ใครสวยกว่ากันระหว่างบอลกับ
เพิ่งผสมใหม่
เปรี้ยวเปรี้ยวแน่นอนเปรี้ยวแน่นอน
เปรี้ยวจริงหรือเปล่า
เปรี้ยวแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่เปรี้ยวเดี๋ยวให้ชิม
แต่ว่าอันนี้ถ่ายรูปแล้วแม่คืนนะคะ
ได้เลยได้เลยเอาจริงป่ะ
เอา
เอาจริง เอาจริง
ไม่จริงใช่ไหมคะ
ให้จริงๆ อาโชว์หน่อยครับ
เราดูออกว่าต้นนี้ไม่ธรรมดา ความพิเศษ
นี่ก็คือ ตัวนี้เป็นลูกผสมใหม่ฮะด่างทุกด่างเลยด่างชมพูมีด่างแดงมีแล้วก็ด่างขาวมีต้นนี้มีต้นเดียวในโลก
โอ้ว้าว
และต้น
ว้าวมีต้นเดียวในโลกน้องโอมนะคะน้อง ขอชื่อจริงด้วย
ครับกันนพงศ์
กันนพงศ์นะคะน้องโอมน้องเอ็มนี่อันนี้น้องเอ็มเป็นคนผสมเองใช่ไหมโอ้ อันนี้มีต้นเดียวในโลกแม่แม่ปุ้ยจะตั้งชื่อว่าเป็นบอนแม่ปุ้ย ที พี เอ็น เพราะว่ามีด่างมีด่างครบหมดเลยนะคะชมพูแดงเขียวขาว นี่นะคะเป็นบอนแม่ปุ้ย ที พี เอ็น ค่ะขอบคุณมากมันยากไหมในการผสมเนี่ย
ยากครับหนึ่งปี
หนึ่งปีกว่าจะได้ต้นนี้ทำไมมันนานอย่างนั้นน้องโอ
คือกว่าจะได้หน้าสวยๆแล้วก็ที่เป็นเอกลักษณ์เป็นที่แบบนี้ต้องใช้เวลาประมาณหกเดือนเจ็ดเดือน
โอ้โห
กว่าหน้ากว่ากว่ากว่าสีมันจะมามาพร้อมกัน
มันก็เหมือนความตั้งใจนะนะคะที่จะทำนางงามให้กับแคว้นได้ดูแล้วก็ต้องเป็นนางงามที่มีคุณภาพต้องผ่านการเพาะบ่มผ่านการสร้างสรรค์จนเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและนี่คือหนึ่งใน local สู่เลอค่านะคะ ขอบคุณนะคะน้องโอมน้องเอ็มค่ะ